ครับ
ถามถึงการแถลงข่าวนี้นิดนึงค่ะ
แกงตั้งแต่งานแถลงเลยค่ะ
พาไปไกลมากเลยนะคะ
ก็จริงๆแล้วเอ่อพี่ไม่ได้คิดเองหรอกครับ ก็มีคนคิดให้อะครับ เออใช่ทางสหสสหผู้กำกับทีมงานนู่นนี่คิดกัน ทั้งนั้นเลย
ซึ่งเราปฏิเสธเลยเราบอกไม่อยากแกล้งน้องเลย
อยากครับ พอคิดพอคิดมาเสนอปุ๊บดีครับ
มีคนเป็นลมเป็นแรงด้วยไหมคะเมื่อกี้
โอ้โห อันเมื่อกี้เมื่อกี้สง แบบสงสารมากเลย เราเราไปใช้น้องเขาเพราะว่าเอ่อพอเราไปบอกเขาว่าเขาต้องต้องไปอีกที่หนึ่งอีกโรงหนังอีกบางกะปิเดอะมอลล์บางกะปิ ปรากฏว่ามาเล่นที่นี่ ปรากฏเขาก็ต้องนั่งเรือเรือเรือเมนั่งคลองแสนแสบมาใช่ไหมฮะพอมาถึงนี่ปุ๊บปรากฏว่าเขาเป็นลมไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้คือเป็นลมจริงใช่ไหม
ซึ่งเป็นลมเนี่ยไม่ใช่แผนเราแล้ว เราก็เราก็ตกใจ เราก็ตกใจก็ก็รอให้ทีมงานเขาไปดูว่ามีเลือดออกจมูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้มันแกงกันจนไม่รู้ไม่รู้ใครอะไรจริงไม่จริงแล้วฮะใช่
คนไหนเป็นลมคะลูก
คนไหนจ๊ะ
อา
แล้ว
เป็นยังไงคะเรา
อ่า
ก็คือเหมือนพวกเรา
แกล้งกลับ
อยากจะแกล้งกลับค่ะ เพราะว่าคุณพี่เขาเนี่ยแกล้งให้เราไปถึงเดอะมอลล์นู่นเลยใช่เราก็เลยอ่ะ แกล้งมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเอาคืนกันสักหน่อยก็ระหว่างเดินขึ้นมาเนี่ยก็ทำการวางแผนกันใช่ไหมคะพี่ยอม
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากมากเลย เพราะว่าการจะแกล้งพี่ๆเขาที่เป็นปรมาจารย์ด้านนี้อะมันหนูไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหม แบบยากมาก
สำเร็จนะ เพราะเมื่อกี้พี่พี่เปิ้ลรู้สึกตกใจเลยรู้สึกแบบเฮ้ยตายเราเอาเอา เรารู้สึกผิดมาก เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาเขามาอย่างนี้แล้วไม่เรื่องของเรื่องถ้าไม่ไม่มีต้องเอาเขาไปนั่งเรือคลองแสนแสบมาเนี่ย เราก็คงไม่ไม่รู้สึกอะไรใช่ป่ะเขาไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่า แต่พอเขาเป็นลมเมื่อกี้เรารู้สึกว่า เป็นเพราะเราแน่เลยอะไรเงี้ยฮะ
ก็เลยคิดว่าอ่ะไม่อยากจะแกล้งน้องแล้ว
อยากต่อฮะ พอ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 เห็นอย่างนี้แล้วมีความรู้สึกว่าอยากแกล้งยันพวกเขามีลูกอ่ะ ยันพวกเขาเป็นป้าเอางี้ว่ะเอ๊ะถ้าเขาเป็นป้าแล้ว แล้วพี่อะ น่าจะอยู่ใต้ต้นมะม่วง
ของแก๊ง The Rapper บ้างที่ YOUNGOHM YOUNGGU พี่ฟิกแล้วก็ไดมอนด์ค่ะ ได้ได้มาร่วมงานนั้นฟิกเป็นรู้สึกไงบ้างคะได้มาร่วมงาน
ความสวยนะน้อง
อ่า
แบบผมเป็นเกียรติมากครับ คือสำหรับผมแล้วแบบ
ต้องพูดใส่ไหมไหมคะ
ต้องไหมต้องไหม
ใส่ไหมก็ได้
สำหรับผมผมรู้สึกว่า ถ้าต่างประเทศมี Jackass สำหรับผมก็ต้องเป็นพี่เปิ้ลเนี่ย คือเป็นแบบด้านการแกล้งอ่ะมันผมไม่เคยเห็นใครที่แบบตั้งแต่เด็กนะมันมันมีที่ผมชอบคือพี่เปิ้ลนี่แหละแล้วแบบผมก็เลยแบบเป็นเกียรติมากแล้วแบบ สนุกทุกวิที่ผมได้อยู่ในหนังเรื่องนี้ผมสนุกมากใช่
เราเราเตรียมใจไว้ยังไงบ้างคะว่าแก๊งเราเนี่ยจริงๆแก๊งเรามันเป็นแก๊งแสบนะเราจะสามารถรับมือหรือว่ารู้ทันอะไรเขาได้บ้างไหมฮะ
เราคิดว่าเราไม่รู้ทันอะไรเขาเลยครับ
เราประเมินตัวเองไม่ได้แล้วตอนนี้
คือเราไปแล้วเราก็ระแวงกันอย่างเดียวเลยฮะก็หลอนๆนะฮะก็ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเขาแกล้งเราหรือเราแกล้งเขาหรือ
อันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์แกล้งๆเหมือนกัน
ใช่
อันนี้อันนี้แกล้งอยู่กันหมดเลยนะไม่กล้ามา
ในภาพยนตร์ก็คือจะไม่มีพวกเราเลย
พี่ฟิกพี่ฟิกพี่ฟิกเป็นไงบ้างคะ
ก็ผมก็เป็นการเป็นสถานที่ผมระวังตัวตั้งแต่อยู่สุวรรณภูมิแล้ว ตั้งแต่ก่อนบินออกมา <laughs> ยังมีอะไรวะ ตั้งแต่ตอนถ่ายเสร็จจนอะไรผมก็จะ เอ้ยตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็ ก็มีอะไรเรื่องหลายหลายอย่างเกิดขึ้นนะทั้งที่เราควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยจนมันแบบโอ้มันก็มันอ่ะก็ต้องไปดูนะ
แต่กวนนี้กวนนี้ต้องกวนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นกวนที่แบบน่าน่ารักมากๆ
ยังไงคะพี่เปิ้ล
คือทันทีที่เราโทรไปหาเนี่ย เฮ้ย
พูดว่า
พี่เปิ้ลโทรมาเว้ยพี่เปิ้ลจะแกล้งกูแน่เลย คิกคักคิกคักคิกคัก หัวเราะกันเฮ้ยพี่เปิ้ลจะแกล้งอะไรผมเปล่ากูไม่ได้แกล้งอยากทำหนังดีๆสักเรื่องหนึ่ง เออใช่ไหมม่อนใช่ไหมไดมอนด์
ไดมอนด์คะน้องเล็กสุดเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ ตอนแรกที่เราคุยกัน
ตอนแรกที่เราคุยกันเขาเขาคุยกันว่าไงผมก็ไม่รู้ว่า ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ ตามคุยตามเขามา
ก็คือแก๊งไปแล้วก็ไปสนุกกัน
ว่า มันมีอะไรให้ต้องระแวงอยู่เออ ผมก็หวาดระแวงกันบ้าง ใช่
อ่ะน้องน้องๆบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างต้องแบบมาเล่นให้โดนพี่ๆเขาแกล้งน่าสงสาร
เอาจริงๆเป็นคนที่เชื่อเรื่องที่คนอื่นไม่เชื่อบ่อยมากแบบว่าเป็นคนคิดว่าแบบทุกอย่างบนโลกนี้มันเกิดขึ้นได้ก็เลยคิดว่าทุกๆอย่างที่เขาแกล้งว่ามันแบบอาจจะเป็นจริงหมดเลยไม่คิดว่าเป็นการแกล้งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อคนง่ายมาแปลว่าเชื่อคนง่าย
ใช่
เราเป็นน้องใหม่ด้วยอะไรเงี้ยมันโดนเหมือนรับน้องรู้สึกยังไงคะ
ก็ ก็คือไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาเล่นหนังกับพี่เปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นการรับน้องที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนบนโลกใบนี้จริงๆนะคะ คือหนูอ่ะคือเอาจริงๆทั้งพวกเราอ่ะก็คิดว่ามาเป็นไอดอลก็คงแบบฝึกตามไอดอลแบบว่าตาม step ของไอดอลแล้วเราก็จะน่ารักสดใสสรุปก็คือที่ที่เห็นทั้งหมดก็คือ พวกเราหน้าสดเป็นเต้าหู้ทุกอย่าง รับน้องโหดมากค่ะ
แสดงว่าในเรื่องมันจะมีหนักกว่านี้ถูกไหม
แน่นอนค่ะต้องรอติดตามในหนังนะคะ
พี่เปิ้ลพอยของเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวล มันเป็นประมาณไหนครับ
คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมัน มัน มันย้อนกลับมาถึง นิสัยที่มัน มันเป็นธาตุแท้ของเรา ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เรียนมหาลัยตั้งแต่เรียนศิลปะแล้วถ้าภาษาศิลปะเขาเรียก happening art สิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่ ไม่ไม่มีไม่ไม่มีใครรู้ตัวมาก่อนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการสดๆมากก็จนเป็นเป็นอาชีพของตัวเองมาจนจนมาถึงทุกวันนี้แล้วเราก็หยุดไปเป็นสิบปีนะหยุดไปสิบกว่าปีที่ ที่ทำอาชีพที่เรารักตรงนี้มาแล้วมาวันหนึ่งเนี่ยมันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คือหลังจากที่เราหยุดไปเราก็ ไม่รู้จะไป แกล้งใครแล้วสมัยก่อนแกล้งดารามาทั่วประเทศสิบกว่าปี
อืม
พอตอนหลังเราหยุดไปเราก็คันไม้คันมือก็แกล้งลูกอยู่สี่คนที่บ้านน่ะ
อ่า
แกล้งลูกแกล้งเมียแกล้งสี่อแกล้งไปเล่นแกล้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแอบถ่าย ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาวันหนึ่งผู้กำกับคุณเป้นฤบดีเนี่ยแหละคือต้นตำรับของสารแหน่ห้าวเป้งอะนะตั้งแต่สมัยแรกเริ่มเลยเป็นคนปั้นขึ้นมาก็ย้อนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งว่าเปิ้ล มันเหมือนบอกทรายอะไรบางอย่างว่าถึงเวลาที่เราจะต้องขุด อะไรสนุกสนุกขึ้นมาทำกันอีกครั้งหนึ่งก็เลยเกิดออกมาเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเนี่ยได้เห็น
part ของการกำกับเป็นยังไงบ้างคะพี่เป้ มันมีสคริปต์ไหมหรือว่าไม่มีเลย run สุดไปเลย
มันมันมีเหตุการณ์ที่เราต้องคิดขึ้นมาไม่มีสคริปต์
อืม
ที่เหลือก็ต้องรอดูว่าน้องเขาจะเป็นยังไงหรือว่าพี่ๆที่ไปแกล้งน้องเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเราก็คิดสด
อืมอืม
ด้นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นทีมงานนี่ต้องแบบหัวไวแล้วคอยคิดตลอดเวลาแก้ปัญหากัน
อืมแสดงแสดงว่า react น้องๆก็คือเป็นแบบของจริง
มันยากไหมคะ
ใช่
คิดสดคิดสด
ของจริงต้องเราต้องไม่ให้น้องรู้
มันมันเป็น organic film จริงๆอ่ะอันนี้เราเราบัญญัติขึ้นมาเองเลยนะเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนเราตามตามติดดูชีวิตของของเด็กกลุ่มหนึ่งตั้งแต่เสื่อผืนหมอนใบอ่ะคล้ายๆอย่างไงตุ๊กตาเสื่อผืนตุ๊กตาตัวหนึ่ง
มีหมอนเน่าด้วยใช่ไหม
มีหมอนเน่าหิ้วมา
มีหมอนเออ หิ้วหมอนเน่าเข้ามากัน
ขี้มูกโป่งมาตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยจนกระทั่งจนกระทั่งหนึ่งปีผ่านไปดูหน้าตาเขาดิ เขาเปลี่ยนเป็นแบบเป็นสาวแบบ
อืม
ทุกอย่างมันมีมีพัฒนาการที่มันจริงอ่ะเป็นเป็นเรื่องจริงหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เขาจะเป็นคนที่เก็บมาฟุตถึงกี่กี่ชั่วโมงนะเป็นแบบ
โอ้โห เป็นปีครับ
เป็นปีตามเก็บเรื่องนี้มาเป็นปี
ซึ่งเราเราตัดมาเหลือกี่นาทีคะ
ก็ก็ชั่วโมงกว่า
เหลือนาทีหนึ่งที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีแล้วนาทีนะสั้น
ใช่ใช่ตีตีตั๋วมาดูก็ได้เห็นเขาเมื่อกี้นะ
ๆค่ะ ยากไหมคะพี่เป้การที่ต้องแบบร่วมงานกับพี่เปิ้ลเพราะว่าจริงๆแล้วเราสองท่านนี่คือเป็นคนดีทั้งคู่
ตัว
โอ้โห
แล้วเราต้องมาแกล้งบุคลากรวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
นี่ด่าใช่ไหมนี่ด่าใช่ไหมคะ
ขอบใจที่ชมก็ ก็ปกติก็เรียนมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นวิธีการต่างๆนานาก็แบบค่อนข้างจะรู้ใจ ก็ก็ไม่ยากเนาะ อืมก็ช่วยกันคิดนะฮะว่าจะต้องทำยังไง
จะมาด้นวันต่อวันเลยนะ คืออย่างเช่นเอ่อวันนี้รู้มาว่า เฮ้ยเอ่อแก๊ง ซี จี เอ็ม มีคนหนึ่งกลัวกล้วยว่ะ เฮ้ยกลัวกล้วยเหรอกลัวกล้วยแล้วทำไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ยเรื่องมันก็เกิดขึ้นวันต่อวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เดือนต่อเดือน บางคนบอกว่า เฮ้ยน้องคนนึงขายอะไรนะขายขายผัดไทยที่บ้านแม่ขายผัดไทยอร่อยมากว่ะเฮ้ยจริงเหรอบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน ไปดิไปดิไปดิคือเรื่องแต่ละเรื่องมันดำเนินตามตามเวลาที่เป็นจริงทั้งหมดเลยเนาะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ แบบ มันต้องวางแผนกันสดๆน่ะสดๆมากเลยใช่ฮะโดยเฉพาะได้อย่างแก๊งเนี่ยแก๊งนี้เข้ามาเนี่ยนะอย่างโอมนี่เข้ามาก็ก็จะเป็นแก๊งที่คือเราคัดมาแล้วแต่ละคนเนี่ยว่าแต่ละแก๊ง ตัวเป้งแต่ละคนเนี่ยจะต้องมี เหมือนมี มี inspire อ่ะมีความสำเร็จ มีวิชาที่จะมาถ่ายทอดให้กับน้องเขาโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นกวนเนี่ยอย่างที่บอกว่าอันนี้ในใจพี่เปิ้ลนะพี่เปิ้ลยกให้เขาเป็นอันดับหนึ่งเลยของของฮิปฮอปในเมืองไทยนะตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถ ของเขาแล้วก็ความรักในทางฮิปฮอปของเขา ที่มันออกไปจากวิญญาณเวลาเพลงเขาก็แต่งเองเขาคิดเองเขาอะไรเองเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่น้องได้รับบ้างอ่ะซึ่งพอหนังออกมาเนี่ยเด็กๆได้อย่างนั้นจริงๆแต่ก็ถ่ายทอดมาในสไตล์ของพี่เปิ้ลนะนะ ออกมาแกงกันสนุกมากนะฮะ
พี่เปิ้ลจากใน teaser มันแบบสเกลมันใหญ่เหมือนกันนะทุนสร้างแบบเยอะ
ก็ประมาณ ร่วมยี่สิบเนาะ อันนี้ต้องหันไปถาม
ยี่สิบบาท
ยี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
โยนไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่าแห้งนะคะพี่
ยี่สิบล้านสิ จะบอกให้ยี่สิบบาท อันนี้ต้องไปถามเมียฮะแม่จูน
แม่จูนเป็นนายทุน
เงินเมียขโมยเงินเมีย ใช่จริงๆเราร่วมกันนะฮะระหว่าง I am สหมงคลฟิล์มแล้วก็แม่จูน ใช่ฮะ
คนดูอะค่ะฝากเลยค่ะพี่พี่พี่เป้ก็ได้ค่ะว่าแบบคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะเข้าลงมาละ
ก่อนอื่นความสนุกนะพี่ว่าคือชอบมีคนถามว่าตอนนี้ทำหนังอ่ะ ใครเป็นพระเอกเออว่ะใครเป็นพระเอกวะ ตอบไม่ได้ใครเป็นนางเอกตอบไม่ได้เออแต่เท่าที่รู้ตอนนี้คือเรามีนางเอกยี่สิบห้าคนน่ะ มีพระเอกอย่างน้อยสี่คนเออน่าจะเป็นหนังที่ประหลาดนะแล้วเราก็ตั้งใจทำเพราะว่า ตอนทำก็สนุกตื่นเต้นตลอดเวลาคิดว่า น่าจะส่งไปถึงคนดู ความสนุกนี้น่าส่งไปถึงคนดูครับก็ติดตามชม
นางเอกยี่สิบห้าคนนี้ไม่คาดหวังแบบถ้าสมมติเข้าชิงรางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่ง
โอ้โห เออนั่นน่ะสิ
เพราะการแสดงของพวกเรา
เอออ่ะพี่พี่เปิ้ลค่ะอยากฝากอะไรไหมคะคนดูเข้าโรงวันไหนยังไง
ก็ก็เอ่อในเอ่อสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ ที่ที่กำลังกลับมาในทางที่ดีเนาะแล้วก็ทุกคนก็กำลังเริ่มเริ่มเหมือนเหมือนนกอะ่ะเริ่มออกมาจากรังเริ่มออกมาจากบ้านเริ่มออกมาหาความสดใสเริ่มรู้สึกดีขึ้นเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเนี่ยพี่เปิ้ลถือว่าขออนุญาตเป็นส่วนหนึ่งที่จะ กลับมาสร้างรอยยิ้มสักนิดหนึ่งให้กับคนไทยทั้งประเทศนะฮะที่เราอาจจะ รู้สึกแบบ อะไรไม่ค่อยดีมานานกับสถานการณ์ตรงนี้ตอนนี้กะเริ่มกลับมาดีแล้วขอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขก็พอแล้วฮะ
หวั่นเรื่องรายได้ไหมคะพี่เปิ้ลว่ามันจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนสถานการณ์ปกติอะไร
อ๋อจริงๆแล้วเราทำมีความสุขเราก็ถือว่ากำไรแล้ว
อืม
ฮะแต่รายได้นี่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สุด
โอ้
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเมียด่าเดี๋ยวเมียตบ
เรื่องใหญ่กว่า
เอาเงินเอา เอาเงินเมียมาเล่นไม่ได้นะจริงๆแล้วคือถ้าเกิดคนได้เข้ามาดูหนังเรื่องนี้แล้วมีความสุขยิ้มออกไปได้เนี่ย พี่เปิ้ลว่าพวกเราทุกคนเนาะน้องๆทีมงานแล้วก็ผู้กำกับเองบริษัททุกบริษัทแล้วก็นักแสดงทุกคน เชื่อว่าน่าจะมีความสุข ตามไปด้วยมากๆนะแค่ถ้าทุกคนเข้ามาในโรงหนังแล้วมีเสียงหัวเราะอะไรพร้อมๆกันนะมันกลับมาอีกครั้งนึงอ่ะในรอบนานแล้วอ่ะนะฮะถ้าได้เห็นตรงนั้นน่ะพวกเราก็คงมีความสุขมากๆเหมือนกันฮะ
หายไปกี่ปีคะตระกูลห้าวเป้ง
โอ้สิบสามสิบกว่าปีแล้วฮะ
สิบสิบปีอย่างต่ำ
สิบกว่าปีแล้วใช่เอาเป็นว่าใครที่ใครที่ที่ที่เป็นแฟนห้าวเป้งมาก่อนหรือว่าเด็กๆอาจจะยังไม่ทันนะฮะแต่ถ้าใครเป็นแฟนโลซีซั่นหรือว่าสุขสันต์วันโสดที่กำกับโดยพี่เป้นี่เองนะฮะก็อันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ที่ผู้กำกับคนนี้สร้างขึ้นมาให้กับพวกเรากันนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ